สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมาทำ อาหารของเด็ก หก เดือนนะคะ อันนี้จะเป็น step ที่ สาม แล้วนะคะ ก็จะเริ่มให้ โปรตีนนะคะ ก็จะเริ่มให้จากปลาก่อนหรือว่าเต้าหู้นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูข้าวต้มปลานะคะ แล้วก็ใส่นมด้วย เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มทำนะคะ ก็จะตั้งน้ำร้อนนะคะ ให้เดือดก่อน แล้วสิ่งที่เราจะใส่ลงไปก็คือปลานะคะ เป็นปลาเนื้อขาวค่ะ ก็หั่นชิ้นให้เล็กหน่อยนะคะ เขาจะได้สุกง่าย ก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้แหม่มทำอยู่ที่ หกสิบ กรัมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลูกทานเนี่ยแบ่งเป็นสี่ สี่ครั้งนะคะ ต่อมื้อให้ครั้งละแค่ สิบห้า กรัมนะคะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มจะทำ แช่แข็งเก็บไว้ให้ลูกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เช็คดูนะคะ ให้สุกนะคะ สุกดีแล้วก็เป็นใช้ได้ค่ะ เนื้อปลาก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปบดกันค่ะ ค่ะ แหม่มก็จะใช้ครกแบบนี้แหละค่ะ หรือจะใช้ hand mixer ก็ได้นะคะ ที่แหม่มเคยใช้ปั่นข้าวไปใน คลิปที่สองแล้วนะคะ ก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบนี้ก็ได้ ค่ะ ค่อยๆตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะละเอียดเนียนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็ละเอียดประมาณนี้นะคะ อันนี้แหม่มแบ่งเป็นสี่ สี่ครั้งนะคะ สี่มื้อ ค่ะ แหม่มก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือปลาที่เรา ทำกันนะคะ ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว ส่วนนี้ก็คือข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มสำหรับเด็ก ห้าถึงหก เดือนแรกนี่นะคะ ก็วิธีทำทำไปแล้วนะคะ คลิปที่หนึ่งเนาะ ข้าวสารหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนนะคะ แล้วก็ต้ม แล้วก็เอาไปขูดจนละเอียดนะคะ กลับเข้าไปดูวิธีทำได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะไว้ให้ ส่วนปลานะคะ เราก็จะเติมนมค่ะ อันนี้เป็นนมผงนะคะ เติมนิดหน่อยแค่นี้เองค่ะ ไม่ได้เติมเยอะอะไรมากมายนะคะ ก็จะทำให้ลูกกินง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ แหม่มก็เติมไปแค่นี้นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ค่ะ แล้วเราก็จะตัก ปลาเนี่ยนะคะ ราดไปบนข้าวค่ะ ค่ะ ปริมาณข้าวที่ให้อยู่นี้นะคะ ก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ ปลาเนี่ยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้ให้วันละมื้อนะคะ แล้วก็ให้นมให้นมให้นมน้องเนี่ยก็ตามปกตินะคะ เดี๋ยวแหม่มจะเปิดตารางให้ดูนะคะ อืม ได้แล้วข้าวต้มปลาแบบง่ายๆสำหรับน้องหกเดือนนะคะนี่ ข้าวต้มปลารสนมด้วย นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาป้อนข้าวนะคะ วันนี้ วันนี้แต่งตัวเป็นเชฟน้อยเลย <laughs> เชฟน้อยน้ำลายไหลรอกินข้าวเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวมาป้อนข้าวกัน มาแล้วเออวันนี้ทานข้าวต้มปลานะคะ เด็กน้อยนะคะก็จะชอบอาหารที่มีความเหนียวนะคะ มีความเหนียว อาหารบางอย่างเวลาบดแล้วเนี่ยไม่เหนียวใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้แป้งมันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีในเมนูต่อไปนะคะ อืม อ้ามก่อนค่ะ อืม อืม เออ ปากมอมแมมเลย อ้าม เดี๋ยวแม่ตักน้ำให้นะคะ เออเฮอ อืม นี่นะคะ จากที่เราเริ่มกันตอนแรกใช่ไหมคะ step step ที่หนึ่งนะคะ ช้อนนี่หมายความว่าหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ก็คือข้าว การเพิ่มก็คือว่า สองวันนะคะ เพิ่มทีละหนึ่งช้อนชาเห็นไหม วันที่หนึ่งข้าวหนึ่งช้อนชา วันที่สองก็เท่าเดิมนะคะ พอสองวันแล้วเนี่ย พอวันต่อไปก็เพิ่มอีกหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสองช้อน สองวัน ต่อมาก็สามช้อน เนี่ยนะคะ step ที่สองก็คือการเพิ่มผักนะคะ ก็เพิ่มทีละหนึ่งช้อนชาไปเรื่อยๆนะคะ สองวันเพิ่มหนึ่งครั้ง สองวันเพิ่มหนึ่งช้อนชา จนมา step ที่สามเนี่ยนะคะ ก็คือว่า เป็นการเพิ่มโปรตีนให้กับลูกน้อยนะคะ แหม่มก็เพิ่มไปแล้วนะคะ เป็นปลานะ เป็นปลาต่อไปก็เป็นเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใน หนังสือเนี่ยนะคะ เขาก็บอกละเอียดมากที่ที่แหม่มดูนะคะ เล่มนี้จะขายดีที่สุด นี่ค่ะเมนูที่เราทำกันไปเนี่ยค่ะ ข้าวต้มปลาใส่นมแหม่มก็ทำตามเมนูนี้นะ เห็นไหมเขาบอกด้วยความละเอียดของเนื้อปลาเห็นไหม ห้าถึงหกเดือนละเอียดมาก ต่อมา เจ็ดถึงแปด ก็เนี่ยค่ะ ข้นขึ้นมาหน่อย แล้วก็เริ่มเป็นชิ้นนะคะ เก้าถึงสิบเอ็ด เดือนนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งปีก็เริ่มกินเป็นชิ้นได้ละ แล้วก็บอกวิธีทำนะคะ ใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ ถ้าใส่ไมโครเวฟก็แค่หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ สิบห้ากรัม ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ใส่แรปนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นแค่นี้ เข้าไมโครเวฟ เช็คให้ดูให้ดีว่าสุกแล้วก็เอามาตำนะคะ ก็ทำวิธีนี้ก็ได้นะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ แหม่มจะ อาจจะทำเป็นเมนูเต้าหู้นะคะ กับผักขมนะ ไว้รอติดตามนะคะ ไม่นั้นก็เป็นฟักทองกับผักขมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เออเฮอกินข้าวเสร็จแล้วคึกเลยเหรอคะ คึกเลยเหรอหนูอ่ะ กินข้าวเสร็จแล้วหนูคึกเลยเหรอคะ นะจะไปเล่นกับพี่จิแล้วอ้าวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกันนะ อืม